ค่ะ หลักสูตรเราตัวใหญ่สุดเลยค่ะ FoodTech นะคะ FoodTech เนี่ยจริงๆเปิดหลายที่ในประเทศไทยเลย แล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ เป็น สาขาวิชาที่มีความสำคัญมาช้านานมากๆแล้วนะคะ แต่ที่นี่ที่แตกต่างจากที่อื่น คือเราจะได้เรียน Health Science นะคะ และได้บวก นวัตกรรมด้วยค่ะค่ะ หลักสูตรนี้นะคะ คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารทางการแพทย์และสุขภาพค่ะ เป็นหลักสูตรใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถอดด้ามเลยของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จุดเด่นของหลักสูตรนี้นะคะ คือจริงๆเรามีเอกลักษณ์ อยากจะอยากจะฝากจุดเด่นไป สี่ ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือเรามีเอกลักษณ์นะคะที่แตกต่างนะคะจากหลักสูตร ที่อื่นนะคะ ก็คือเราเป็น FoodTech นะคะที่ได้เรียน Health Science เน้นๆเลยเรียน Nutrition นะคะ และเราเน้นเรื่องของนวัตกรรม จุดเด่นที่สองก็คือเรามีเครือข่าย ก็คือเครือข่ายเองในราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เครือข่ายโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และเครือข่ายสำคัญก็คือหน่วยงานคู่ร่วมนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ อันที่สามที่มีจุดเด่นสำคัญคือตลาดอาหารทางการแพทย์และสุขภาพกำลังเติบโตสูงมากๆเลยนะคะ ขอฝากตัวเลขไว้นิดหนึ่งคร่าวๆนะคะ ก็จะบอกว่า ตลาดทั่วโลกเลยนะคะของอาหารการแพทย์อยู่ที่ ยี่สิบห้า billion ยู เอส dollars นะคะ ซึ่งในปี สองพันสามสิบ จะเติบโตถึงประมาณ สามสิบห้า billion ยู เอส dollars เลยนะคะ แล้วก็สำหรับตลาดอาหารสุขภาพยิ่งโตมากใหญ่มากขึ้นไปอีกเลยค่ะ ก็คือตลาดอาหารสุขภาพมีมูลค่านะคะใน สูงถึง หกร้อยห้าสิบ billion ยู เอส dollars นะคะ ซึ่งปี สองพันสามสิบ ก็คาดการณ์ว่านะคะจะสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ billion ยู เอส dollar เลยนะคะ แต่ประเด็นที่สำคัญคือเรายังขาดบุคลากรด้านนี้นะคะนะคะคราวนี้ก็คือข้อข้อเรื่องของตลาดนะคะ ข้อที่สี่ เพราะฉะนั้นจุดเด่นของเราก็คือเรามีอนาคต จากที่กล่าวมาข้างต้นเลยค่ะ เป็นหลักสูตรที่ เป็นที่ต้องการอย่างแน่นอนจะบอกว่าในปัจจุบันเลย แล้วก็ในอนาคตอีกอีกยาวอีกยาวๆเลยค่ะ อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้จะเห็นว่าอุตสาหกรรมอาหาร ด้วยตัวของอุตสาหกรรมอาหารเองก็เป็นอุตสาหกรรม ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ทั่วโลกต้องการอาหาร อาหารเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และในยุคที่เรื่องสุขภาพกำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะ ตอบ โจทย์ในเรื่องของสังคมสูงวัย หรือเรื่องของโรค เอ็น ซี ดี และอื่นๆนะคะ ผู้บริโภคให้ความสำคัญและตระหนักถึงความสำคัญของการบริโภคอาหารเพื่อให้มีสุขภาพดีนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นหลักสูตรเราเนี่ยก็จะสร้างบัณฑิตนะคะ ที่อันนี้จะให้เห็นเลยชัดๆ ก็คือเทคโนโลยีอาหารหรือ FoodTech หลักสูตร FoodTech ในประเทศมีมากมายนะคะ แต่ว่าหลักสูตรนี้ที่เล่าว่ามีเอกลักษณ์และมีจุดเด่น เพราะว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น FoodTech สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ ซึ่งอยากจะให้ว่าเรียน nutrition หลายตัวเลยนะคะ แล้วก็เรียนสรีรวิทยาและอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเราเน้นเรื่องนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเราจะมีวิชาที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยและนวัตกรรม ส่วนข้อประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะรวมถึงในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะ เพราะว่าการที่สามารถที่จะสร้างธุรกิจนะคะออกไปตอบสนองอุตสาหกรรมอาหารทางการแพทย์และสุขภาพได้เลยค่ะ น้องๆนักศึกษาที่มารุ่นแรกเอาอย่างนี้ดีกว่า ถามว่ามาเพราะอะไร passion เขาชอบนะคะ แต่อย่างที่อย่างที่เห็นว่าจริงๆอาชีพเราหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าน้องๆสนใจน้องๆอยากเป็น อะไรก็ตามที่อยู่ในนี้และเกี่ยวข้องกับอาหาร อาหารทางการแพทย์ อาหารสุขภาพมาได้หมดเลยนะคะ ความจริงใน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 นี้นะคะ จะเห็นว่าเราต้องการคนที่ชอบวิทยาศาสตร์อะค่ะนะคะ ก็คือเราจะได้เรียน วิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ เราถึงจะผลิตอาหารนะคะทางการแพทย์และสุขภาพได้นะคะ หลักๆก็คือจะมีวิชาทางเคมี กระบวนการแปรรูป ซึ่งอันเนี้ยนะคะจะมันจะอาศัยเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะ ก็จะมีความเป็นวิศวกรรมนิดหน่อยนะคะ เราจะเรียนเรื่องจุลชีววิทยานะคะ เราจะเรียนนะคะ ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ แล้วเราก็จะเรียนวิทยาศาสตร์กลุ่มที่เป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพ เช่นเราจะเรียนโภชนศาสตร์ โภชนบำบัด เภสัชวิทยา พิษวิทยา รวมทั้งสรีรวิทยาและพยาธิวิทยาด้วย ไม่มีที่ไหนนะคะอันนี้ แล้วก็อย่างอย่างอย่างถ้าเกิดน้องๆ เนื่องจากเดี๋ยวนี้นะคะคิดว่ายุคนี้คือหลายๆคนอยากจะเป็นผู้ประกอบการ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ บ้านเราตอบโจทย์นะคะ บ้านเราประเทศไทยเป็นแหล่งวัตถุดิบนะคะ เกษตรและอาหารเลย เรามีวัตถุดิบมากมาย วัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ เราก็จะอาศัยความรู้พื้นฐานที่เราเรียนเนี่ย เราสามารถที่จะมาสร้างนะคะ ธุรกิจต่างๆได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีวิชาเรื่องของนวัตกรรมวิจัยนะคะ เพื่อที่จะสามารถให้ผลิตอาหารออกได้ด้วยค่ะ ค่ะ เอ ไอ เนี่ยคิดว่าจริงๆมันเป็นส่วนสำคัญ ตอนนี้เราหลีกหนียุค เอ ไอ ไม่ได้แน่นอน ชื่อ โครงการจัดตั้งเราชื่อ เอ ไอ นะคะ Agro Industry อ่านะคะอยากจะเรียนว่าอย่างนี้ ทุกคนต้องการอาหาร อันนี้ เอ ไอ คงช่วยไม่ได้แน่นอนนะคะ อาหารที่จะผลิตเนี่ย จริงๆกระบวนการที่จะผลิตเนี่ย เราเริ่มตั้งแต่วัตถุดิบนะคะ ที่นำเอามาแปรรูปมาใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อที่ทำให้สามารถผลิตอาหารได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางหลักสูตรเน้นมากๆก็คือนะคะ เราจะพยายามใช้ เอ ไอ และเทคโนโลยี และดิจิทัล และอื่นๆนะคะ มาช่วยส่งเสริมการพัฒนาหรือสร้างนักศึกษาคือบุคลากรของเรา เพื่อที่จะไปสร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านอาหารทางการแพทย์และสุขภาพต่อนั่นเองค่ะ